ครัวหน้าห้องกับครัวริมระเบียง ในทางฮวงจุ้ยมีผลต่างกันไหม
สนใจซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่เองหรือลงทุน ติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ
ครัวหน้าห้องกับครัวริมระเบียง ในทางฮวงจุ้ยมีผลต่างกันไหม
เอ่อในทางฮวงจุ้ยต้องดูทิศ
ค่ะ
แต่แต่ว่าพูดแบบสากลเลยนะครับในในหลักการเนี่ยดูเรื่องของการระบายอากาศครับ
ค่ะ
นะครัวหน้าห้องหรือครัวริมระเบียงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ามีมีครัวริมระเบียงอาจจะได้เปรียบหน่อยถ้าเกิดผมคิดว่าเขาอาจจะมีเจาะหน้าต่างหรืออะไรให้มันโฟลว์ออกไปได้ง่ายกว่านะครับแบบธรรมชาติอะนะครับ
ระบายได้ง่ายกว่าค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดครัวหน้าห้องเนี่ยก็อาจจะต้องใช้พวกเครื่องดูดควันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
นะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ต่างกันครับ
ค่ะ
ไม่ได้ต่างกัน
ในทางฮวงจุ้ยอาจไม่ต่าง แต่ในทางการใช้งาน
ใช่
อาจจะต่างกัน ตัวจิ๊บอะชอบครัวที่อยู่ตรงประตู
ใช่
เพราะว่าก็ไม่ได้ทำครัวหนักขนาดนั้น
ครับ
แล้วเราอยากได้โซฟาไปอยู่ตรงระเบียง
อืม
เพราะมันจะได้รับลม
อ่ารับวิวด้วยครับ
รับแสงรับวิวได้เต็มที่นะคะ แต่บางคนที่ถ้าเกิดใครชอบแบบโอ้โห ผัดกะเพราทั้งกลิ่นคละคลุ้งเครื่องเครื่องดูดอากาศ
อ่าครัวไทยเลยอันนั้นอาจจะต้องริมระเบียงละ
เอาไม่อยู่
อืม
นะที่เคยผัดสตอครั้งหนึ่งก็เปิดระเบียงทั้งห้องเลยค่ะ ก็น่าจะกลิ่นทั้งชั้นเหมือนกันนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ที่เรื่องของการใช้งานแล้วนะคะ
อืม ครับ